บอสนุเอาจริง ถึงขั้นแจ้งความบอกว่าบุคคลนี้ ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมนี้ เจอแน่พี่น้องขาเกิดอะไรขึ้น
อืม มันเกิดอะไรขึ้นนะว่าช่วงนี้คือมีเยอะซะเหลือเกินไม่ว่าจะทีม หรือว่าวงไหนก็ตามแต่เนาะมีเยอะในการที่ว่าชอบเอาไลฟ์สดกลุ่มปิดเข้าไปลงอย่างนั้นอย่างนี้
อืม จ้ะ อืมอืม
จนล่าสุดคือทางผู้บริหารอีกคนหนึ่งนะคะของวงหมอลำเสียงหกค่ะได้มีการพูดเหมือนกับว่าโอ้เดือดแล้วล่ะว่าไม่ยอมในการที่คุณจะมาทำแบบนี้
อืม อืม อืม
นั่นเองค่ะอืม
อืม นั่นก็คือบอสนุหมอลำเสียงวิหค
ใช
ได้มาเคลื่อนไหวโพสต์เอาไว้หน้าเพจ Facebook ส่วนตัวนะคะ
่ อืม
บอกว่ายังไงสาวพลอย
ค่ะโพสต์แรกนะคะบอกว่านุจะทยอยแจ้งความเพจที่เอาคลิปไปไลฟ์กลุ่มปิดออกมาเผยแพร่อย่าอ้อนวอนนะครับไม่อภัย
อืม
เพราะคนที่ลงได้มีแค่ศิลปินในวงและทีมเถิงเท่านั้น
อืม อืม
ที่เหลือไม่ลบคลิปทิ้งเราเจอกัน
อืม
เริ่มจากเพจไหนนั่นรอเลยครับผม
อืมเป็นการประกาศเตือน
ก็คือรอเลย ค่ะ
ถ้ายังมีพฤติกรรมดูดคลิปคนอื่นมาลงในช่องของตัวเองเพื่อสร้างรายได้
อืม อืม
จะแจ้งความดำเนินคดีทันที และตอนนี้ยังเหมือนกับว่าให้โอกาสอยู่นะให้ลบคลิป่นะ
ใช
แต่ถ้ายังไม่ลบเพจไหนรอเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่หมอลำเสียงวิหคเนาะสาวพลอย
อืม ค่ะ
คือเป็นทุกวงก่อนหน้านี้ซ้อแอน
อืมเหมือนกัน
เนาะซ้อแอนก็ได้ออกมาแจ้งเตือนนะคะ
ค่ะ
เพจที่มีพฤติกรรมแบบนี้ที่ไปดูดคลิปลูกของเขาอย่างน้องเพชรน้องพลอยไปลงช่องตัวเอง ได้มีการแจ้งทนายเลยนี่สาวพลอย
อืม เรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแค่ทนายจะส่งหมายไปถึงหน้าบ้านใครเท่านั้นเองนะคะ
อืมอืม
ในการที่คุณทำอะไรแบบเออเนี่ยฉันเอามาฉันก็ลงแบบไม่คิดว่าผล ตามหลังตามมานะมันจะเป็นยังไง
ใช่
อ่า
ซึ่งอย่างที่ว่าแหละเขาก็มีทุนเนาะในการทำงานของเขาคุณจะมานั่งดูดเอาฟรีๆนอนอยู่บ้านมันก็
ค่ะ อืม อืม
สบายเกินไปไหม
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไอเดียผลงานความคิดหรือคุณไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
อืม
ประมาณนี้แหละเขาก็อยากสงวนลิขสิทธิ์คำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันสำคัญนะคะ
ใช
อยากให้ทุกคนให้เกียรติด้วยให้เกียรติหมอลำยิ่งเราเป็น
่
ถ้าเราเป็น FC แฟนคลับหมอลำด้วยแล้วทำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่น่ารักนะคะ
อืม
เราก็เห็นด้วยกับทางด้านบอสนุนะซึ่ง
ใช่อืม
FC แฟนคลับทางด้านเสียงวิหคเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยเนาะสาวพลอยบอกว่าจัดเลยค่ะยาหนูแอบดีใจนะคะ
ค่ะ อืม
ยาหนูนะคะอย่าใจดีขอโทษด้วยค่ะอย่าใจดี
อ่า
พวกนี้เนี่ยต้องจัดนะคะย่าจัดเลยค่ะย่าจัดไปเลยค่ะ
อืม
และหลายคนก็ นะคะเห็นเป็นในทิศทางเดียวกันว่าควรเตือนบุคคลเหล่านี้แหละว่าอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็ให้หยุดซะถ้ายังไม่หยุดนะยังดื้อรั้นรับรองได้เลยว่าคุณเจอหมายศาลแน่นอน
ใช่ อืม ค่ะ
อ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรามาพูดถึงคณะหมอลำเสียงวิหคแล้วอัปเดตผลงานหน่อยสิ
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นมีโพสต์มาอีกแล้วค่ะ
อ่ะยังไง อ๋อมีโพสต์ต่ออีกด้วยจ้ะ
อ่า มีโพสต์ต่อค่ะจากทางบอสนุ
จ้ะ
โพสต์ต่อกันอีกแล้วกับเรื่องราวนี้นะคะบอกว่า
อืม จ้ะ
ฝากทุกคนแคปบันทึกชื่อเพจที่เอาไลฟ์กลุ่มปิดเราไปลง ที่คิดว่าไม่ใช่ของศิลปิน ส่งให้ทางแชทนะ ส่งแชทให้นุกหน่อยนะครับ
อ
ขอบคุณคืรับ
ม
ก็คือแบบว่าให้แฟนคลับอะเนาะเป็นหูเป็นตาให้
อืม อืมอืม อืม
ใครเจอ
ก็คือสองโพสต์รัวๆนะว่าตอนแรกเนี่ยเตือน
ค่ะ
ครั้งที่สองก็คือใครมีหลักฐาน
อืม
ฝาก FC แฟนคลับเป็นหูเป็นตาใครมีหลักฐานเนี่ยก็แจ้งทางบอสนุได้นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆถ้าใครแจ้งมาถ้าแบบเจอเพจที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนาะพี่น้องขา
อืม
อ่ะ
ก็ต้องมาเจอกันแหละเนาะ
ใช่
ค่ะ
ยังไงก็อย่างที่ว่าแหละฝากไว้เลยนะคะทุกคนค่ะอย่ามีพฤติกรรมแบบนี้ให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ซะถ้ายังทำอยู่ไม่งั้นมันเหนื่อยนะไปขึ้นศาลเสียเวลาเสียเงินอีก
อืม อืม แมน
หมดได้เงินกับคลิปแล้วนะคะเงินที่ได้มาก็จะไปจ่ายค่าปรับเนาะ
อืม อืม
ค่าเสียค่าลิขสิทธิ์เขาต่างๆล่ะค่ะพี่น้องคะหยุดเถอะเราทำมาหากินแบบสุจริตจะดีกว่านะคะและเรื่องราวดีๆวันนี้เกิดอะไรขึ้นบอสนุบอกว่าวันที่
ค่ะ ใช่ อืม
17/368 ฤกษ์งามยามดี
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับบอสนกได้ทำพิธีการยกเสาเอกเสาโท
อืม
สร้างบ้านหลังใหม่คฤหาสน์หลังใหญ่สานฝันให้กับตัวเองและครอบครัวกว่าเขาจะมีวันนี้น้องต้องสู้มากี่ปีลำบากมากี่ครั้งขอให้บ้านหลังนี้เสร็จภายใน1 ปีโดยเร็วภาคภูมิใจและยินดีกับตัวเธอมากพงศกรความสุขของเธอคือความสุขของฉันแฮชแท็กบ้านแสนปากดีแฮชแท็กนกพงศกรแฮชแท็กหมอลำเสียงวิหคอ่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเนาะสาวพลอย
อืม ใช่ ฤดูกาล พูดเลยว่าเสียงหกปีนี้ไม่ธรรมดาฤดูกาลปีนี้แบบโอ้โห
จริง คือคิวงานแน่นคิวงานปังตลอดทั้งปีและคือปังไม่ปังพี่น้องคะตั้งแต่มีน้องอาอาย
ปัง อืม ค่ะ ใช
สกุณาพ่รคือเริ่มแรกเนี่ยเสียงวิหคก็มาในทิศทางที่ดีใช่ไหมแต่เมื่อมีน้องอาอายมาเป็นศิลปินในวงยิ่งมีกระแสเปรี้ยงป้างแบบคือมันดังแบบพุ่
อืม ใช่ค่ะ
งทะยานมากขึ้นนะด้วยความน่ารักของเด็กคนนี้ความ
อืม ความน่ารักความทะเลนเนาะแมนค่ะ
ทะเลนนะคะดาวตลกอะ <laughs> พ่อบอกว่าอยากให้เป็นพระเอก
อ่า
อยากเป็นนางเอกแต่ลูกสาวบอกว่าอยากเป็นตลกแต่น้องก็แสดงตลกได้น่ารักมากเลยนะสาวพลอย
แมนความทะเลนแบบความแบบดื้อก็ไม่ดื้อนะแบบไม่ได้ดื้อแบบ100%นะดื้อพอแบบว่าดูจากควมประมาณนี้ค่ะในการทำอะไรก็ตามแต่อืม
อืม จ้า แมนแมน เพิ่นเว้าหยอกเป็นพี่น้องเพิ่นเว้าหยอกพ่อเว้าหยอกยานุ
แมน ค่ะ
เว้าหยอก FC แฟนคลับหน้าเวทีก็เป็น
อืม
จำพ่อแม่แม่เพิ่นตกหลุมรักน้องอาอายและทำให้นะคะเสียงวิหคเนี่ยมียิ่งมีชื่อเสียงบอสนกก็เก่งนะ
อืม ใช
บ่อสนกเนี่ยก็ตีบทบาทนะล่าสุดบทบาทสาวอะไรนะ
อืม อรช
สาวอรชร
รอ่าแม่แม่สอบซะเหลือเกินนะคะกับบทนี้เนาะ
ก็ เออ ถ้าแต่งหญิงก็สวยสวยแต่งชายก็เพิ่นก็หล่อ
อืม แมนค่ะ
อคักเป็นพระเอกก็หล่อก็สมบทบาทพระเอก
อืม
เนาะพี่น้องก็ถือว่าแบบเป็นศิลปิน เป็นหมอลำเป็นนักแสดง
อืม
คือเป็นได้ทุกอย่าง
ใช่แดนเมื่อวานก่อนเหมือนกันก็ไปเต้น
เออ เออ
ไปเต้นไปเต้นหน้าเวทีเลยกับแดนเซอร์ศิลปินทีมงานนั่นแหละอืม
อืม ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ ก็เราสองคนเนี่ยก็ฝากผลงานนะคะคณะหมอลำเสียงวิหคไว้ด้วยนะ
อืม
ซึ่งปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าคิวงานแน่นตลอดทั้งปีนะ
ใช
สาวพล่อย
ค่ะมีเกือบทุกวันก็จะมีอาจจะมีวันหยุดบ้างวันสองวัน
อืม อืม เพราะว่าเพื่อเดินทางเพื่อซักผ้า
แมนค่ะ อืม
จ้ะแล้วก็มั่นใจว่าปีหน้าเนี่ย เจ้าภาพก็คงจองคิวงาน แบบล่วงหน้าไว้แล้วนะปี 69เนาะปีหน้าปี69ยาวไปฮอดปี70พู้นล่ะคิดว่าค่ะพี่น้องขาก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็ถ้าวันไหนเหนื่อยก็พักให้หายเหนื่อยแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ
อืมค่ะ แมน
เพราะว่าคิวงานเราแน่นตลอดทั้งปีตลอดทั้ง
อืม
ฤดูกาลฤดูกาลนี้ปังก็ฤดูกาลหน้าก็ขอให้ปังๆเฮงๆแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะที่สำคัญเนาะในการเหมือนกับต้นคลิปที่เราพูดไปเนาะเรื่องการดูดคลิปนะคะพี่น้องคะก็ขอให้หยุดซะเนาะเพราะว่าทุกอย่างที่เหมือนกับพี่ซ้อไอวาเนาะพี่น้องเนาะมีต้นทุนในการ
จ้ะ จ้ะ อืม อืม แม่น
เหมือนกับจ้างทีมงานไลฟ์สดจังเสียพี่น้องคะก็ต้องมีค่าแรงเนาะมีทุกๆอย่างนั่นแหละก็ต้องได้เสียเงินใช้เงินด้วยกันนั่นแหละเนาะในการแบบว่าไปทำไลฟ์สดออกมาแล้วคุณอยู่เฉยมาดูดคลิปไปมันก็ไม่ใช่นั่นเองค่ะอืม
แม่นพี่น้องคะ อืม จ้ะ อืม แม่นแม่นมันสบายเกินไปเนาะ
ค่ะ
อืมอ่ะยังไงก็ฝากนะ ใครที่ยังมีพฤติกรรมนี้หยุดซะไม่งั้นเจอหมายศาลแน่อ่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะเราทั้งสองคนก็ขอมาชี้แจงประเด็นนี้ให้ทุกคนฟังเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ